คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดตัว The Digital Film Teacher และศูนย์พัฒนาการสื่อสารทางธุรกิจเพื่อความยั่งยืน วันนี้ค่ะ รายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมากันที่ข่าวคราวแวดวงการศึกษากันบ้างค่ะ ล่าสุดมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว The Digital Film Teacher ค่ะ และเปิดตัวศูนย์พัฒนาการสื่อสารทางธุรกิจเพื่อความยั่งยืน นำโดยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยค่ะ อธิการบดี พร้อมด้วยคณบดีและคณาจารย์คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ นอกจากนี้ยังได้มีการเปิดตัว สาม กูรูผู้เชี่ยวชาญในแวดวงภาพยนตร์ค่ะ อย่างอาจารย์ปรัชญาปิ่นแก้วค่ะ อาจารย์บัณฑิตทองดี และดรวีรินทิลานาทองบ่อจรัสค่ะ มาร่วมสอนในหลักสูตรนี้ เพื่อให้นักศึกษาค่ะ ได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงค่ะ จากตัวจริงผู้คร่ำหวอดในวงการ ที่จะสามารถถ่ายทอดความรู้ค่ะ ได้มากกว่าในตำราเรียน รวมถึงจะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันค่ะ ที่จะช่วยคนรุ่นใหม่ค่ะ ได้ก้าวสู่วงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยได้อย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ณวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และก็คนก็ชื่นชมมากที่สุดคือคำว่า soft power นะครับ soft power เนี่ยสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย กับแวดวงธุรกิจ และก็โอกาสในการที่จะประกอบอาชีพหรือหารายได้ได้มากมายนะครับ เราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทำให้คนเข้าใจเรามากที่สุด และก็สนใจประเทศเรามากที่สุดก็คือ การทำเรื่องของวัฒนธรรม ส่งออกวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุดก็คือการถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาดีๆ มีการกำกับดีๆ มีการลำดับภาพดีๆเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนะครับ แน่นอนว่าเราจะสังเกตเห็นปรากฏการณ์ของเกาหลีใต้ของอินเดียที่เข้ามาคืบรุกและเข้ามาใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกาจากฮอลลีวูดเนี่ยนะครับเราเห็นบอลลีวูดนะครับคังคุไบตลอดจนซีรีส์เกาหลีต่างๆ และก็เคป๊อปเนี่ยเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกสนใจประเทศเหล่านั้น และทำให้เศรษฐกิจของประเทศเขาดีนะครับ ประเทศไทยก็เหมือนกันครับ การใช้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy และ Soft Power ผ่านการแสดงออกผ่านทางภาพยนตร์นะครับทางด้านนิเทศศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วนี้โชคดีเหลือเกินครับที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยคณะนิเทศศาสตร์ เรามุ่งมั่นจะทำสิ่งนี้และได้มืออาชีพจริง ๆ ที่มีประสบการณ์ที่สำเร็จยิ่งใหญ่ที่นำชื่อเสียงประเทศไทยเนี่ยนะครับให้รู้จักกับคนทั้งโลกได้อย่างชัดเจนมากๆ กับอาจารย์ทั้งสามท่าน และนอกจากนั้นเนี่ยเราเปิดศูนย์นะครับพัฒนาการสื่อสารนะครับ ทางธุรกิจเพื่อความยั่งยืน เพื่อจะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยถูกกลั่นกรองออกมาเป็นแนวทางในการที่จะปฏิบัตินะครับฝึกปรือ และก็สร้างสรรค์ศักยภาพให้กับบุคลากรในแวดวงธุรกิจ ในแวดวงสื่อสารมวลชน และในบุคคลทั่วไปครับ
วันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สิ่งใหม่ที่น้องจะได้คือมากกว่าที่น้องเคยเคยเห็นมาอยู่แล้ว เพราะว่านิเทศศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเน้นเรื่องของวิชาการทฤษฎี แล้วก็ลงสู่ภาคปฏิบัตินะคะก็ซึ่งมีบ้าง ทั้งศาสตร์และศิลป์แต่วันนี้พอมีศูนย์นี้เกิดขึ้น มันจะเป็นการเพิ่มทักษะที่อาจจะขาดหายไป เติมช่องว่างนั้นให้เต็ม นั่นหมายความว่าสิ่งที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ชัดเจนที่สุดนี่คือความหมายของศูนย์ค่ะ
ก็อย่างที่ที่บอกไปบนเวทีครับคือมีคือมีความหนักใจแต่ความหนักใจนั้นมันทำมันข้อดีคือทำให้เราทำการบ้าน นะครับทำให้เราทำการบ้านเราต้องมีการเขาเรียกว่าไปไปฝึกฝนตัวเองแล้วก็ไปรื้อฟื้นอะไรต่างๆ ที่เพื่อจะเอาทำงานหนักๆเพื่อที่จะเอาความรู้หรือว่าเอาเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยมาสอนเด็กๆนะฮะก็ก็คิดว่าจะได้เป็นประโยชน์กับน้องๆที่ทำให้ทำให้หนักใจนะฮะถ้าถ้าผมไม่หนักใจชิวๆเนี่ยน้องอาจจะไม่ได้อะไรจากผมเลย <laughs> เพราะว่าผมอาจจะง่ายๆทำอะไรง่ายๆแต่พอเราหนักใจปุ๊บเราจะมีการเกรงแล้วเราจะฝึกเราจะหาความรู้เยอะๆแล้วก็จะมีการทำการบ้านมากๆครับเพราะว่าผมว่ามีประโยชน์กับน้องๆมากครับ
เป็นมันเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วฮะว่างจากการทำหนังผมก็ศึกษาหาความรู้รวบไม่ใช่หาความรู้รวบรวมองค์ความรู้เพื่อที่จะถ่ายทอดให้เด็กๆรุ่นใหม่ที่รักภาพยนตร์อยู่แล้วครับ แล้วก็ยอมรับว่าเทคโนโลยีปัจจุบันที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่มีการ เพิ่มศักยภาพตัวเองได้ได้ได้ดีได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้น เราเลยต้องการ วิธีการคิดอย่างไรที่ทำให้เราพัฒนาความคิดได้โตทันประสบการณ์ของของประชาชน โดยเฉพาะโดยเฉพาะประชาชนโลกครับครับคือถ้าเกิดเราอยากจะให้ประเทศไทยเราพัฒนาขึ้นทางด้านภาพยนตร์นะฮะหรือว่าอุตสาหกรรมบันเทิงนะฮะเราต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนครับ ภาคการศึกษาเนี่ยเขาถนัดในการ ให้ความรู้เด็กให้องค์ความรู้เด็กอยู่แล้วจากด้านเราพวกผมก็เป็นในเรื่องของ ภาคเอกชนที่เคยลงสนามจริงเพราะว่าการเชื่อมต่อตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเด็กรุ่นนี้นะฮะเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่เมื่อใดที่มาเรียนกับ ที่ผ่านการร่วมร่วมมือของเราแล้วจะพัฒนาได้เร็วกว่า แล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยกำลังต้องการการพัฒนาของเด็กกลุ่มนี้ที่ ที่เร็วกว่านี้ครับ
ศูนย์ศูนย์นี้ครับเราต้องการผู้เชี่ยวชาญมาประจำศูนย์นะครับแล้วก็เราเชื่อว่าจริงๆนักศึกษาเราเนี่ยเขามีหัวคิดในการผลิตภาพยนตร์นะครับแต่เราต้องการ จริงๆเนี่ยเวลาเด็กจะเรียนหนังสือเนี่ยนะครับที่เก่งได้เนี่ยเขาต้องมีครูที่ดีถูกไหมครับทีนี้ในในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องต้องมีครูที่ที่อยู่ประจำศูนย์เลยแล้วก็ช่วยผลักดันที่สำคัญเนี่ยเราหวังว่าลูกศิษย์เราเนี่ยผลิตภาพยนตร์ออกมาแล้วเนี่ยจะต้องต่อยอดในเชิงพาณิชย์คือหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สอนให้นักศึกษาเนี่ยผลิตภาพยนตร์ได้แต่ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นนิเทศหัวการค้านะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาเราก็ต้องภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องขายได้ด้วยครับ
ก็ถ้าสมมติว่ารักภาพยนตร์นะครับแล้วก็อยากที่จะทำงานทางด้านศิลปะแล้วก็เรียนรู้กับมืออาชีพจริงๆที่มีความตั้งใจในการที่จะสืบสานนะครับวัฒนธรรมการสร้างภาพยนตร์ที่ดีงามกับสังคมเนี่ยเราอยากจะขอให้คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นทางเลือกนะครับ